สวัสดีค่ะ แพมจาก First Financial Security นะคะ วันนี้นะคะ แพมมีแบบประกันอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะมาแนะนำให้ทุกคนค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ Annuity ค่ะ หรือเรียกอีกรูปแบบหนึ่งก็คือแบบประกันแบบบำนาญค่ะ โดยแบบประกันแบบนี้นะคะ เริ่มรับสมัครตั้งแต่อายุ ศูนย์ ถึง แปดสิบห้า ปีค่ะ โดยไม่ต้องตรวจสุขภาพนะคะ ขอแค่มีกรีนการ์ดหรือว่าเป็น ยู เอส Citizen ค่ะ ข้อดีก็คือมี Death Benefit นะคะ หรือคุ้มครองชีวิตให้ด้วยค่ะ หากเกิดทุพพลภาพนะคะ ในระยะยาวนะคะ ก็ยังมีความคุ้มครองในเรื่องของ Nursing Home ให้ด้วยค่ะ ซึ่งดอกเบี้ยนะคะ ก็อ้างอิงจากตลาดหุ้นอเมริกานะคะ ที่เรียกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยอยู่ใน rate ที่ดีเลยนะคะ และนี่เป็นแบบประกันอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ที่น่าลงทุนนะคะ ในเรื่องของการวางแผนเกษียณอายุนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากให้แพม quote ราคา ดูราคาประกันให้ สามารถทักเข้ามาสอบถามแพมใน inbox ได้นะคะ แพมตัวแทนประกันชีวิตไทยในอเมริกา พร้อมยินดีให้คำปรึกษาฟรี